สวัสดีค่ะ ลือหนัก CP ALL คว้าลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์คาดว่าจะโปรโมทสินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น หลังจากกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลอย่างมากเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ว่า AIS ค่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ในไทยออกมายืนยันถึงสัญญาของ AIS และน้องลิซ่าในฐานะพรีเซนเตอร์ สาม ปีของ AIS ได้หมดลงแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และทาง AIS ค่ะได้ยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อขอต่อสัญญาแล้ว แต่ทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment ได้ปฏิเสธสัญญานี้ไป เนื่องจากว่าทาง วาย จี มีดีลกับรายใหญ่ที่เป็นคู่แข่งทางการค้ากับ AIS นั้น แฟนๆ ต่างก็ลุ้นและคาดเดาว่าจะเป็นแบรนด์ไหนที่จะเปิดตัวน้องในฐานะพรีเซนเตอร์ใหม่นี้ ล่าสุดวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทาง The Standard สำนักข่าวดังของไทยค่ะ ได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับเรื่องดีลใหม่ของลิซ่า และเปิดเผยว่ามีแหล่งข่าวสองกล่าวกับ The Standard Wealth สำนักข่าวเศรษฐกิจและการลงทุนในเครือของ The Standard ว่า ขณะนี้ CP ALL ได้เซ็นสัญญากับน้องลิซ่าแล้ว เหลือเพียงการถ่ายทำโฆษณาและคาดว่าดีลนี้น้องลิซ่าน่าจะรับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท จากนั้นทาง The Standard ก็ได้สอบถามเรื่องนี้กับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ CP ALL ซึ่งได้คำตอบว่ายังไม่ทราบในประเด็นดังกล่าวนะคะ นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ได้มีแหล่งข่าวที่อยู่ในแวดวงเอเจนซี่ได้ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ทาง วาย จี ปรับนโยบายการรับพรีเซนเตอร์ของลิซ่า ซึ่งจะได้รับเฉพาะแคมเปญระดับ global หรือ regional เท่านั้นไม่รับแคมเปญที่เป็น local ทำให้น่าสนใจว่าทำไมถึงรับของ CP ALL แต่หากมองลึกลงไปในธุรกิจของ CP ALL พบว่ารายได้หลักของ CP ALL มาจากธุรกิจร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งไม่ได้มีแค่ในไทยเท่านั้น แต่ยังมีในประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทาง วาย จี ได้ตกลงทำสัญญานี้ให้ลิซ่าก็อาจเป็นไปได้ การที่ CP ALL คว้าน้องลิซ่าได้เป็นพรีเซนเตอร์นั้น คุณภวัฒน์เรืองเดชวรชัยประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทมีเดียอินเทลลิเจนซ์จำกัด หรือ เอ็ม ไอ Group มองว่าน่าจะเป็นการเสริมภาพลักษณ์การเป็นผู้นำและกลุ่มอาหารของทาง ซี พี เพราะสินค้ากลุ่มนี้มีผู้บริโภค มี royalty ไม่มาก และมีการเปลี่ยนแบรนด์ได้ง่าย ซึ่งเป็นตลาดที่แข่งกันรุนแรง การได้ตัวน้องลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์อาจจะช่วยแบรนด์ในจุดนี้ได้ อย่างไรก็ตามค่ะข่าวนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันที่แน่ชัดนะคะ ยังไงหากมีความชัดเจนกว่านี้แอดจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆอีกครั้งค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่าที่แอดนำมาให้ได้รับชมกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ